ให้น้องๆอยู่ในระบบระเบียบ
อืม อืม
ไม่ไปเที่ยววิ่งเล่น
ครับ
ว่าอาจจะเกิดอันตรายได้อะไรอย่างเงี้ยในตอนกลางวันก็จะมี ทางโรงเรียนก็จัดเวทีให้เขาในตอนกลางวัน
ครับ
เปิดพื้นที่ให้เขาเลยก็จะได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
ก็แบ่งเป็นพี่รหัส โดยเอาพี่ป หกเป็นเป็นตัวรหัสแกนนำ
ครับ
ถ้าเลขที่หนึ่งก็ดูแลน้องตั้งแต่ เลขที่หนึ่งป ห้า ป สี่ ปสาม
อืมฮะฮะฮะ
ป สองป หนึ่งแล้วก็อนุบาล
ครับ
ครับ
พี่เขาก็จะดูแลในกลุ่มน้องเล็กๆของเขาตรงนี้
ครับ
ทุกคนก็จะมีหน้าที่ดูแลเป็นกลุ่มย่อยอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมให้เขาเช่นว่าอาจจะมีการเล่านิทาน
ครับ
พี่ๆก็จะมาคิดกันเองเลยค่ะตรงนี้ว่า
ครับ
วันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรให้กับน้อง
อืม
อ่าแต่ก็ตกลงกันว่า วันนี้จะมาเล่านิทานให้น้องฟังทุกกลุ่มก็จะมานั่งฟังนิทานจากพี่รหัส
อืม
ของตนเอง หรือ พอทานอาหารกลางวันเสร็จเนี่ย
อืม
พี่รหัสก็จะพาน้องรหัสไปแปรงฟัน
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นอนุบาลพี่รหัสก็จะพาน้องอนุบาลไปนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้เสร็จ
อืม ครับ
โดยการแบ่งเบาภาระคุณครูได้ด้วยตรงนี้
เหมือนพี่พี่สอนน้องใช่ไหม
ครับ
ค่ะพี่สอนน้อง
ครับก็คือว่าไล่เรียงมาโดย
ค่ะ
ง่ายๆก็คือว่าใช้รหัสหมายเลขหนึ่งของแต่ละชั้น
ครับ
ค่ะ
ดูแลกันมา
ดูแลกัน
แล้วก็ค่อยดูกันตามระดับชั้น
ค่ะ
มีมีไหมครับพี่บางคนที่ไม่ค่อยได้เรื่องเนี่ยมีบ้างไหมพวกน้องก็โชคไม่ดี
ดูแล ตอน ตอนแรกๆมีค่ะแต่พอตอนหลังๆนี่
ครับ
มันต้องปรับตัวไปโดยอัตโนมัติครับ
ก็
แข่งกันทำดีขึ้นใช่
ครับ
ค่ะแข่งกันทำ
ไหมครับ
เพราะว่า
ดี
พี่คนนู้นน้องก็ก็ชมว่า
ครับ
ทำดี พี่คนนี้ก็ดี
อืม
แล้วตัวเองจะไม่ดีได้ไง ก็ต้องปรับตัวครับ อยู่ไม่ได้
ครับ
ก็ใน
คือในสังคมโรงเรียนต้นบากราชบำรุงตอนนี้นักเรียนนั้น ถ้าไม่มีวินัยก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ
ครับเออฟังแล้วน่าน่าสนใจนะฮะอย่างการที่เอ่อครูเองก็เป็นคนเป็นต้นแบบ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนักเรียนป .หก ก็เป็นพี่ใหญ่ที่ดูแลน้อง
ค่ะ
ในส่วนที่อาจารย์มองมองดูว่ามีปัญหาไหมครับถ้าเกิดไม่ใช่เพศเดียวกันผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่เดียวกันที่โรงเรียนไม่มีปัญหากับเรื่องนี้
ครับ คือสมมุติว่าพี่พี่เป็นเป็นผู้ชายแล้วน้องเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยจะมีปัญหาไหมครับว่าเราเป็นสหศึกษาใช่ไหมฮะ
เพราะเพราะ ค่ะสหศึกษาแต่ว่าในระดับประถมนี่ยังที่โรงเรียนยังไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
ครับ เอ่ อ
ครับ
แล้ว
เรื่องนี้
ผมขออนุญาตตอบนะครับเรื่องนี้
ครับเชิญฮะ
คือที่โรงเรียนจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าจากปี ห้าสิบ เป็นต้นมา
ครับ
อาจารย์สมปองใจดีเฉย มชว ครับ
ครับ
ได้พานิสิตของมชว
อืม
ไปจัดกิจกรรมเรื่องนี้
ครับ
ทุกปี โดยเฉพาะ
อืม
วันที่ สิบสอง สิงหาคมวันแม่นะครับ
ครับ
แล้วก็เด็กเหล่านี้ได้ถูกสร้างมาตั้งแต่ชั้นอนุบาล
ครับ
แล้วก็ปลูกฝัง คุณธรรม
อืม
ปลูกฝังความมีวินัย
ครับ
แล้วก็ จนปัจจุบันก็เป็นพี่ตัวอย่างได้แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จะไม่เกิด
อืม เพราะนั้นโดยแนวคิดของที่โรงเรียนต้นบากทำก็คือให้พี่มีจิตอาสา
ครับ
แล้วพี่เป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
ค่ะ
นะครับเรื่องของการดูแลน้อง คือทุกคนนั้นมีความรักเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ในกิจกรรมสิ่งอันนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้ปกครองเขาได้รู้สึกไหมครับว่ากิจกรรมตรงนี้ได้ได้ได้ผลแล้วก็เขามาช่วย ร่วมด้วยในเวลาที่เขามีโอกาส
ได้ผลครับเพราะว่าผู้ผู้ปกครองทุกปีก็จะมาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะวันที่สิบสองสิงหาคมก็คือวันแม่
ครับ
แล้วก็มีอาจารย์ จากมสวไปช่วยด้วย
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันหมดในวันนั้น
อืม
ก็สร้างเด็กเหล่านี้ แล้วก็คนที่เป็นพี่ก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ชั้นอนุบาล
อืม
และปลูกฝังแล้วก็ตอกย้ำมาเรื่อยๆทุกปี จนกระทั่งเด็กเหล่านั้น เป็นบุคคลที่ มีคุณภาพในเรื่องวินัย
ครับ
สิ่งเหล่านี้จะดีมากครับ
มีแหมอยากถามอาจารย์สะอ้านอยู่คำ <laughs> ผมอดคิดไม่ได้ คือพี่บางคนเนี่ยอาจจะมีความดีที่แตกต่างกันคนนี้พี่น่ารักมากเลยทุกคนแย่งไปหาพี่คนนี้บ้างมีบ้างไหมครับลักษณะแบบนี้ฮะ
ก็มีมีเหมือนกันค่ะมีค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอตอนกลางวันเนี่ยเราจะมี รุ่นพี่นี่จะออกมาพูดวันละสามสามรหัสนะคะ
ครับ
จะมาบอกให้ฟังว่า แต่ละพี่นี่มี มีมีอะไรดีๆเหมือนกันอยากจะได้น้องทุกคนมาเป็นน้องรหัสแหละแต่ว่าเรามาอยู่ด้วยกันอย่างนี้มันก็ไม่มีความหมายไม่ไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม ครับ
ก็ น้องๆก็ยอมรับอะค่ะ
อืม
ว่าถึงแม้เราอยากจะอยู่กับพี่คนนี้แต่ว่าในเมื่อมันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ ก็เกิดความสัมพันธ์ในกลุ่มด้วยกันแล้ว
พี่คนนี้ก็มีความดีเหมือนกันนะฮะคืออย่าไปมองว่าแหม
ค่ะ ค่ะ
ชอบคนนี้พี่คนนี้สวยก็อยากอยู่กับพี่คนนี้คงไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ค่ะ
คือกระบวนการให้เด็กนั้นเนี่ยได้เข้าใจในสภาพความเป็นจริงขึ้น
ค่ะ
จากการประเมินแล้วอาจารย์มองมองดูว่าสิ่งตรงนี้เนี่ย พ่อแม่ในสิ่งที่เขามีความรู้สึกที่เขาจะต้องทิ้งลูกไว้เนี่ยพฤติกรรมเด็กได้เปลี่ยนไปไหมครับในเรื่องของโดยที่อาจารย์ว่าการมาโรงเรียนตรงเวลาเรื่องของการใช้เงินเรื่องของความรับผิดชอบในสิ่งต่างๆแม้กระทั่งเรื่องการบ้าน
ครับขณะนี้เด็กของโรงเรียนต้นบากราชบำรุงครับเปลี่ยนแปลงจาก ก่อนไปเยอะ
ครับ
แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนใกล้เคียงได้
อืม
เราก็มีโรงเรียนที่มาสมัครเป็นโรงเรียนเครือข่ายของเราเพราะเขารู้ว่าเด็กที่นี่เป็นแบบอย่างได้อยากจะทำเหมือนเด็กของโรงเรียนต้นบากราชบำรุง
ครับ ครับ ครับ
ก็มาศึกษาดูงานที่โรงเรียน
ฮะ
แล้วก็หลายๆโรงเรียนชื่นชมเสร็จแล้วเด็กเหล่านั้น ก็มีความภาคภูมิใจ ก็ต้องทำดีตลอดไปเพื่อให้มากขึ้นเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปในอนาคตครับ
เขาเรียกจมไม่ลงใช่ไหม
ครับจมไม่ลงแล้วครับ
คล้ายๆมามันดีดีไปแล้วเนี่ยทุกคนก็ชื่นชมไป
ครับ
ตอนนี้มีโรงเรียนที่มาเป็นเครือข่ายของโรงเรียนต้นบากบำรุงราษฎร์กี่คนฮะ
มีโรงเรียนมิตรภาพที่สามเอ็ด
ครับ
วัดทุ่ง